ได้เวลาเปลี่ยน กระถางให้ต้นพริกแล้ว อากาศวันนี้แดดแรงมาก แดดบ่ายโมง นี่ไงกระถางของเราที่เราจะใช้ ไซส์อะไรเนี่ยจำไม่ได้ เดี๋ยวจะพาไปดู ผักที่เพาะเมล็ดไว้นะครับ นี่ ลอก งอกเร็วมาก 4-5 วันงอกได้ประมาณนี้แหละเดี๋ยว อาทิตย์หน้าก็น่าจะได้ แยก ลงดินลง ถาดเพาะอีกทีหนึ่ง อันนี้เป็นแตงกวาครับ อันนี้ก็แตงกวา ผักบุ้ง คะน้า อันนี้อะไร กวางตุ้งฮ่องเต้สีม่วง แล้วก็มีผักกาดขาวญี่ปุ่น อันนี้เป็น ใบก้ามปูหมักครับ เดี๋ยวเราจะไปใช้ ปลูกพริกวันนี้แหละ ใครสนใจสั่งได้นะครับ แกะให้ดูใบก้ามปูหมัก อันนี้เป็น ดินใบหมัก ดินหมัก ใบก้ามปูเหมือนกัน แต่อันนี้หมักนาน นานจนแบบเปื่อย กลายเป็นดินแล้ว เดี๋ยวเราไปเก็บใบไผ่มาเพื่อมาใช้เป็น ไว้รอง ก้นกระถางครับ ใบไผ่เราก็ ต้นไผ่เรา ก็ใช้ใบไผ่นี่นะ รองกระถางนะ ได้แล้วปลูกไม่กี่กระถางใช้แค่นี้ก็น่าจะพอครับ อุปกรณ์ครบแล้วมีดินมีกระถางมี ใบไผ่รองก้นหลุมก้นกระถางแล้วก็มีต้นพริกของเรา แล้วเราก็จะจัดการ ปลูกเลย เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเราก็จะเด็ดยอด แล้วก็รดน้ำ ก็ทิ้งไว้ในที่ร่ม ให้เขาอยู่ในที่ร่ม ให้เขาแข็งแรงก่อน เดี๋ยวค่อยออกแดดเนาะ อ้าว เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวขอบคุณที่รับชมนะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ